ฝันเห็นคนตายหรือศพส่งกลิ่นเหม็น ทำนายว่าจะได้รับลาภจากการเสี่ยงโชค หรือโชคลาภทางการค้าขาย และหน้าที่การงาน ถ้าฝันว่าคนตายนั้นมีน้ำเหลือง หนอนไต่ยั้วเยี้ย ฝันจะนำโชคลาภสูงขึ้น เลขเด่นเลขนำโชค 14 10 44 404 004 409 ฝันว่าฆ่าคนตาย ฝันว่าฆ่าคนโบราณให้ระวังเรื่องเก่าหรือกรรมเก่าที่เคยทำไว้จะตามมาส่งผล สิ่งที่ปกปิดไว้จะแสดงออกมา หากเคยทำสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ถูกต้องให้ลำบาก ต้องไปทำบุญหรือทำความดี จึงจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาลงได้ไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น ฝันว่าฆาตกรรมหรือฝันว่าทะเลาะวิวาทกันถึงตาย หรือตนเองถูกฆ่าตายแล้วฟื้นขึ้นมา ทำนายว่าจะได้พ้นเคราะห์ ศัตรูจะกลายมาเป็นมิตรที่ดี และจะมีโชคลาภทางการเสี่ยงโชค เลขเด่นเลขนำโชค 40 26 70 340 706 440 764